สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรครั้งแรกเมื่อปี 2498 โดยเริ่มที่จังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นได้ประทับรถไฟพระที่นั่งจากสถานีจิตรลดา ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปยังจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น ชัยภูมิ อุดรธานี หนองคาย ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ และสกลนคร ระหว่างเส้นทางได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขบวนรถไฟพระที่นั่งจอดยังสถานีต่างๆ เพื่อทรงเยี่ยมราษฎรจำนวนมากที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ นับจากนั้นมาได้โดยเสด็จเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั่วทุกหนทุกแห่งของประเทศแม้ในถิ่นทุรกันดาร ผ่านป่าเขาการคมนาคมที่แสนยากลำบาก บางครั้งต้องทรงพระดำเนินไปตามป่าเขาและลำห้วย หลายครั้งที่พระบาทบวมและเจ็บ แต่ก็ไม่ทรงย่อท้อ ด้วยพระราชปณิธานอันแรงกล้าที่จะไปเยี่ยมเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรถึงบ้าน เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือราษฎรที่ยากไร้ด้อยโอกาส ให้มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืนมั่นคง ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานแก้ไขปัญหาด้านชลประทานเพื่ออาชีพการเกษตรของราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงให้ความสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับอาชีพเสริมที่เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้าน โดยเฉพาะการทอผ้าไหม ซึ่งทรงส่งเสริมให้มีการใช้วัสดุที่มีอยู่มาสร้างสรรค์ให้เกิดมูลค่า ก่อให้เกิดผลงานศิลปาชีพแผนกต่างๆมากมาย ทั้งผ้าไหม ผ้าทอ แกะสลักไม้ ปักผ้า จักสานย่านลิเภา รวมทั้งงานศิลปะชั้นสูง เช่น เครื่องถมเงิน ถมทอง ซึ่งล้วนวิจิตรงดงามล้ำค่า สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ไทย สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่สมาชิกที่ล้วนแล้วแต่เป็นชาวไร่ชาวนา การโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยือนประเทศต่างๆ เพื่อกระชับสัมพันธไมตรีอันดีต่อกัน ได้ทรงนำศิลปวัฒนธรรมไปเผยแพร่ให้นานาชาติได้รู้จัก ว่าไทยนั้นมีเอกลักษณ์โดดเด่นงดงามไม่แพ้ชาติใด ทั้งวัฒนธรรมการแต่งกายและขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม ตลอดจนมีพื้นแผ่นดินทองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ในดิน สินในน้ำ ที่พร้อมจะเป็นแหล่งผลิตอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตประชากรโลกได้อย่างพอเพียง ด้วยพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงบำเพ็ญตลอดเวลาที่อยู่เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะแม่ของแผ่นดินมากว่า 60 ปี ล้วนแล้วแต่เกื้อหนุนต่องานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เจริญก้าวหน้า กล่าวได้ว่าไม่มีพื้นที่แห่งไหนที่ทั้งสองพระองค์ไม่เคยเสด็จไป ทุกพื้นที่ที่เสด็จพระราชดำเนินจะพลิกฟื้นจากความแห้งแล้งกลายเป็นชุ่มชื้น และเขียวชอุ่มไปด้วยผลผลิตการเกษตร ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีอาชีพและรายได้มั่นคงยั่งยืน ทั้งมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนมีการศึกษาอย่างทั่วถึง สร้างความเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นแก่ชาติบ้านเมือง จนเป็นที่ประจักษ์ว่า ทรงเป็นคู่บุญบารมี และทรงเป็นแม่ของแผ่นดินอย่างแท้จริง